เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะครับผู้ชมครับสำหรับสาววิกกี้พีมนต์ญาภรรยานะครับป้ายแดงแล้วก็เป็นคุณแม่ป้ายแดงนะครับของพี่เวียร์ศุกลวัฒน์เนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยอุ้มท้องขับรถพาพี่เวียร์ไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยครับคุณผู้ชมนี่ในท้องก็มีลูกน้อยอยู่นะครับภายหลังจากที่พระเอกหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์เข้าพิธีแต่งงานกับภรรยาสาววิกกี้พีมนต์ญานะครับไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมวันแม่แห่งชาติเนี่ยทางด้านสาววิกกี้ก็ได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวดีลงใน ไอ จี ส่วนตัวด้วยการโพสต์ภาพมือของตัวเองแล้วก็สามีทำรูปหัวใจที่ท้องแล้วก็เขียนระบุข้อความว่า Happy Mother's Day ในวันแม่ปีนี้เป็นปีที่สำคัญของลูก เป็นปีแรกในชีวิตที่ลูกมีคุณแม่ที่รักลูกสองท่าน คุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระของลูกรวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพ และในปีนี้ก็จะเป็นปีแรกของลูกที่ลูกจะเรียกตัวเองว่าแม่ พิมพ์ถึงตรงนี้แล้วก็น้ำตาไหลออกมา วิกกี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนรวมถึงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่มีความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาและความกตัญญูนะคะ กอดกอดกอดแฮชแท็กครอบครัวคณารส ในขณะที่ด้านด้านพี่เวียร์ศุกลวัฒน์ก็โพสต์ภาพคู่ภรรยาแล้วก็เขียนข้อความนะครับว่าคงอีกสักพักกว่าจะได้ไปเที่ยวแบบนี้กันเข้าโหมดพ่อแม่กันแล้วนะคุณ แต่ป๊าบอกเลยว่าต่อให้ใกล้คลอดป๊าก็จะพาไปเดินป่าลงทะเลปีนเขา อยู่ที่ใจกำลังใจและสุขภาพแต่ถามหมอก่อนก็ดีนะฮ่าฮ่าเราจะดูแลกันนะที่รัก ขอบคุณทุกๆคำยินดีจากคนที่รักพวกเรานะครับเราซาบซึ้งใจมากๆรุ่นพี่มีอะไรแนะนำมือใหม่ด้วยนะครับ มีแฟนๆรวมถึงคนในวงการบันเทิงเนี่ยเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดโมเมนต์ที่เกิดขึ้นให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นความน่ารักของทั้งคู่แบบจุกๆครับว่าที่คุณพ่อคุณแม่อย่างพระเอกสุดหล่ออย่างพี่เวียร์แล้วก็พี่วิกกี้ กับการใช้ชีวิตคู่ที่เรียบง่ายแต่ดูมีความสุขกับโมเมนต์ที่พี่เวียร์โพสต์คลิปลงใน ไอ จี ล่าสุดครับกับแคปชั่นว่าเขาใหญ่ is calling ซึ่งในคลิปที่พี่เวียร์บอกว่าไปเที่ยวกันแล้วก็เห็นว่าวิกกี้เนี่ยน่ารักเป็นคนขับรถให้พี่เวียร์ได้นั่งชิวๆไปเขาใหญ่ คลิปนี้มีเวียร์เมตตาก็คือน้องหมาแล้วก็วิกกี้และลูกน้อยในท้องพี่เวียร์ เอามือลูบด้วยตอนแนะนำเรียกว่าน่ารักสุดๆนะครับผู้ชมครับนี่ โมเมนต์นี้นะครับก็ยังใช้ชีวิตกันแบบน่ารักน่ารักบ้านๆเรียบง่ายนะครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีเจ้าตัวน้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วก็ตามอยู่ในท้องนะครับนี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักของพี่เวียร์กับพี่วิกกี้ล่าสุดครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ